Diamond สี่ Diamond สี่ Diamond สี่สี่ดาวครับ หาอะไรทำแป๊บนึงอ่ะ คือตอนนี้แบตหมดทุกคน แบตหมด แบตหมด เราเล่นแรงจนเกือบจะขึ้น Plat อยู่แล้วครับ อืม เสียดายดันดันมาแพ้เจ็บใจมากเลยครับ สู้ๆครับ เดี๋ยวไต่ไปเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ขึ้นครับ ขอบคุณสำหรับยอดกดไลค์ถึง ห้าสิบ ด้วยนะครับ ผู้ติดตามเคเมื่อกี้น่าจะเป็น เก้าร้อยห้าสิบหกไหม หรือว่ามีคนกดเพิ่มไม่เคอีกยังไงก็ขอบคุณมากนะครับ อ่า เพิ่มมาเพิ่มมาเป็น เก้าร้อยห้าสิบหก จริงด้วย ขอบคุณครับ เดี๋ยวเคดูแป๊บ เคนั่งเช็คก่อน ถ้าไม่มีวีคนไหนน่าดูอะเคว่าน่าจะเคเคน่าจะแบบนอนโชว์นอนนอนคาไลฟ์โชว์คุณดูไปเลยอะถ้าแบบมันไม่มีวีคนไหนน่าดูอะนะ ไม่อยากดูวีที่แบบมันดังอยู่แล้วอะมันมันแบบ เออ มันแบบดูดูไปมันก็แบบ เออ มันไม่ได้อะไร เราไม่อิน เราไม่ inner เขาด้วยแหละ เพราะมันเป็น first impression เวลาเราไปดูวีใครสักคนหนึ่งอะเป็นครั้งแรกอะไรประมาณนี้นะ มันเคพูดบ่นกับตัวเองอะตอนเนี้ย คนนี้ free talk เรื่องหนังก็อตซิลล่าเหรอเอ้ย เอ้ย ใคร ใคร ใครรู้จักก็อตซิลล่าบ้างทุกคน เดี๋ยวเคส่งอะไรไปให้ทุกคน ไป เราไปนั่ง เราไปนั่งสิงไลฟ์คนนี้กันไป เผื่อบังเอิญมีใครรู้เรื่องก็อตซิลล่าเนี่ย เราไปนั่งคุยกับเขาดีกว่าไป คือคนดูเขาเหลือแค่สองคนอะงงเหมือนกัน
แปด
YouTube น่าจะ bug แหละ
เก้าแปด
เนี่ยเนี่ยไลฟ์คนนี้ทุกคนไลฟ์คนนี้
หัว
มา มาครั้งแรกครับ ไม่เคยดูก็อตซิลล่าก็อตซิลล่าคืออะไรเหรอครับ
ผมจำไม่ได้อะ
มา
จำหน้าตาไม่ได้อะฮะ
ครั้งแรกนะครับ ไม่รู้ว่า
เสียดายไม่หลายภาคไม่เคยดู
ว่าก็อตก็อตซิลล่าเดี๋ยวก็แป๊บก็อตซิลล่าก็อตซิลล่านี่เป็นเรื่องยังไงเหรอครับ
ใช่ แบบหลายภาคผมก็ไม่เคยดูนะจริงๆ
เฮ้ย
ไอ้ภาคเนี้ยผมจำไม่ได้ว่าผมเคยดูหรือเปล่า
มาครั้ง
ภาคนี้ผมก็จำไม่ค่อยได้เหมือนกันนะคลับคล้ายคลับคลาว่าเหมือนจะเหมือนจะเคยดูแต่ไม่ได้ดู
เดี๋ยวเดี๋ยวเคนั่งพิมพ์ดีๆก่อน มันพิมพ์ลำบากมา มา มาครั้ง
ไม่ได้ดู
มาครั้งแรก
เขาเรียกไม่ได้ดูจนจบอะฮะ
มาครั้งแรก
ดูนิดเดียว
นะครับ
ไอ
ไม่รู้ว่า
ตอนที่เจอกับไอตัวตัวนี้ครั้งแรกผมก็ไม่ได้ดูอะฮะตัวตัว
เรื่อง ก็อต
ตัวที่มาช่วยก็อดซิลล่าเนี่ยอันนี้ผมไม่ได้ดูแต่อาจจะมันเก่าคือบางทีด้วยความที่ว่ามันเป็นอยู่ในเทปวิดีโอฮะคุณอาเธอร์ยินดีต้อนรับนะ
ก็ ซี ล่า นี่ เป็น เรื่องยัง
ด้วยความที่ว่ามันเป็นเทปวิดีโออะครับมันก็เลย
ไง หรอครับ ไม
อ่าไม่ได้มีทุกภาคขนาดนั้นนะฮะหมายถึงว่า
ท่ราบ ไม่ทราบว่า
อ่าที่บ้านญาติของผมที่เขา
พอ จะ
ซื้อ
อ
อ่าก็อดซิลล่ามาเก็บนะฮะ
ธิบาย
เออเขาก็คือผมผมได้
ให้
มาครั้งแรกนะครับไม่รู้เรื่องก็อดซิลล่านี่อ๋อคุณเคน่ายินดีต้อน้รับนะ
ฟัง หน่อย ได ไหม
ก็อดซิลล่าเป็นถ้า
ครับ ชื่อคีนะนะครับ
พูดถึงก็อดซิลล่าที่เป็นก็อดซิลล่าจริงๆในในในช่วงแรกนะครับ ก็อดซิลล่าอ่ะเดี๋ยวคุณโนคุ
<laughs> หัวใจจะวายนั่งพิมพ์แชทอยู่
โนโซคุ Channel ยินดีต้อนรับนะครับอ่าถ้าพูดถึงก็อดซิลล่าเนื้อเรื่องแรกๆเลยนะครับที่โอเคครับเดี๋ยวผมอธิบายให้นะคุณเคน่านะฮะก็อดซิลล่าจะแบ่งออกเป็นอ่าหลายยุคนะครับจะมียุคที่เป็นโชวะ ก็อดซิลล่าโชวะที่เป็นโชวะเอ่อก็อดซิลล่าที่หลายๆคนแฟนๆเรียกกันว่าก็อดซิลล่า
โช
original นะครับ
โชโชวะคือมันเป็นยุคของของการ์ตูนญี่ปุ่นน่ะทุกคน
มีก็อดซิลล่าโชวะที่เป็นอ่าไคจูสู้กันนะครับ มีก็อดซิลล่าเฮเซ
เคไม่รู้ว่าใครอ่ะ
ก็อดซิลล่ามิเลเนียม
คนดู kayna จะชอบดูการ์ตูนญี่ปุ่นหรือเปล่านะ
อ่ามีซิล่านะครับ แล้วก็มีก็อดซิลล่าที่เป็นจักรวาลมอนสเตอร์เวิร์ดนะครับก็คือ
ยุคโชวะก็คือจะเหมือนมันมันคล้ายๆกับยุคยุคยุคช่วงยุคสองพันอะไรประมาณนี้ทุกคนจินตนาการประมาณนี้ไว้ก่อนนะครับสำหรับใครที่ไม่รู้นะครับว่ายุคโชวะคืออะไรนะ
ยุค ปัจจุบันนะครับที่ที่ที่เพิ่งจบไปเมื่อสองปีปีสองปีใช่ ที่มันได้รับเซลล์ของก็อดซิลล่าแล้วกลายพันธุ์นะครับ เอ๊ะผมจำไม่ได้นะโอเค
เฮ้ย เราฟังต่ออยู่
ก็อดซิลล่าภาคแรกนะครับอ่าก็อดซิลล่า
อ่า
original ก็คือภาคนี้นะ ภาคนี้จะอ่าปัจจุบันมีถ้าถ้าเราหาดูภาคนี้ไม่ได้ก็คือจะมีภาคชินก็อดซิลล่าค่ะที่สามารถดูทดแทนได้นะครับ แต่ก็จะไม่ได้อ่าไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรนะอ่ะด้วยความที่ว่าเนื้อเรื่องมันเป็นสมัยใหม่นะครับ
อืม
ก็คือจะจะไม่ได้ไม่ได้เท่ากับภาคต้นฉบับนะครับภาค original
เคพูดตรงๆว่าเคไม่เคย
โอเค ก็อดซิลล่าภาคแรกนะครับจะเป็นเล่าถึง
ไม่เคยไม่เคยตามก็อดซิลล่านะเอ้ยเดี๋ยวฟังต่อ
อ่าเกี่ยวกับมหันตภัยของนิวเคลียร์นะครับ ผลกระทบของนิวเคลียร์เพราะว่าก็อดซิลล่าช่วงนั้นเนี่ยอ่าฉายหลังจากที่ญี่ปุ่นโดนอ่านิวเคลียร์ถล่มที่นากาซากิแล้วก็ฮิโรชิมานะครับ เพราะฉะนั้นภาคนี้เนี่ยก็คือจะเน้นจริงจังในเรื่องของการเล่าเรื่อง เน้นจริงจังในเรื่องของอ่าให้เราเห็นข้อเสียของระเบิดนิวเคลียร์อะไรพวกนี้นะครับ เห็นผลกระทบอะไรพวกนี้นะครับ เพราะฉะนั้น
สวัสดีคนดูที่เพิ่งเข้ามาด้วยนะครับ
ก็อดซิลล่า แรกเริ่มเดิมทีจะไม่ใช่เป็นก็อดซิลล่าที่
ผมชอบดูอนิเมะแนวแนวย้อนยุคอะครับอืม
เป็นหนังสัตว์ประหลาดสู้กัน แต่จะเป็นก็อดซิลล่าที่ทำออกมาเพื่อ
ย้อนยุคเหรอชอบดูอิ
สะท้อนให้เห็นถึงความโหดร้ายของ
อินุยาฉะไหม โดเรมอน โคนัน
อ่าพวกการทดลองสมัยอ่า
ปาแมนนะปาแมนนี่เออปาแมนก็ของญี่ปุ่น
นิวเคลียร์อะไรพวกนี้นะเป็นภาคก็เกือบตาย
ตอนนี้คือเคนะกำลังรอแบตเต็มอยู่นะครับทุกๆคน
เอ้ยผมไม่ได้ดูอ่ะเดี๋ยวผมต้องไปหาดูแล้วภาคเนี้ยอยากดูเหมือนกัน
เรามานั่งเรามานั่งฟังวัยรุ่นวัยรุ่นโอตาคุเอ่อก็ซิล่ากันนะครับ
แต่มันเป็นเป็นเป็นภาคที่ เป็นโชวะเออเป็นเฮเซแล้วใช่ไหมก็อดเบลเลนเต้
เสียดายที่เคนะไม่ได้มีแบบ feeling หรือแบบ sense เรื่องก็ซิล่าอะไรพวกนี้สักเท่าไหร่
หนึ่งเก้าแปดเก้า มันเป็นเฮเซแล้ว
ถ้าเอาแบบ เคนะคิดว่าเขาแบบคนที่แบบว่าค่อนข้างจะมีความรู้เรื่องก็ซิล่าจริงๆอ่ะเคนะจะยกให้เป็น
นะครับ ส่วนก็อดซิลล่าภาคหลังๆก็คือจะเป็นก็อดซิลล่าที่สู้กับปีศาจนะครับเป็นอ่าเป็นเขาเรียกว่าหนังไคจูสู้กันนะฮะหนังไคจูสู้กัน
พี่ปื้มของวี อาร์ โซทุกคน ฟังกันต่อ อืม
เพราะฉะนั้นอ่าหลังๆเนี่ยทุกคนเข้าไปนั่งดูก็อดซิลล่าด้วยความที่ว่าทางค่ายเขาเปลี่ยนอ่าแนวทางของก็อดซิลล่าให้ให้เป็นแบบให้เป็นหนังสำหรับเด็กมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นก็อดซิลล่าออกมาสู้กับสัตว์ประหลาดออกมาต่อยกับสัตว์ประหลาดนะครับหลังๆนะ อันนี้ก็คือจะเป็นสรุปคร่าวๆของก็อดซิลล่านะครับ แล้วเกิดสนใจอยากจะ
เคลียร์ เขาบอกเกิดมาจากนิวเคลียร์
ไป อยากจะลองดูก็อดซิลล่าจริงๆเนี่ยก็แนะนำที่เป็นจักรวาล MonsterVerse นะครับผมจักรวาล MonsterVerse ก็คือ
นี่ จริงๆอ่ะคุณอาเธอร์คุณอาเธอร์
อ่าจะเริ่มตั้งแต่ก็อดซิลล่า
คุณอาเธอร์ลองลองเขียนเอาไปถามในคอมเมนต์เขาได้นะว่าก็ซิลล่าเกิดมาจากอะไร
ก็อดซิลล่าภาคนี้นะครับ ก็อดซิลล่าภาคสองพันสิบ หก เนาะ สองพันสิบสี่ สองพันสิบหก สักปีหนึ่ง <coughs> แล้วก็ Godzilla King of Monster แล้วก็ภาคสุดท้ายคือ Godzilla versus Kong นะครับ
อืม
สำหรับคนที่ชินมีแค่ Godzilla ใช่ใช่ใช่ Godzilla เกิดจากไหน Godzilla เกิดจากการทดลองของอ่าเป็นถ้าถ้าของโชวะนะครับ ของโชวะจะเป็น
มันคืออะไรว่านิวเคลียร์เหรอกิ้งก่าเป็นนิวเคลียร์
สัตว์ ที่โดน ผลกระทบจากการทดลองระเบิดนิวเคลียร์นะครับ
อ๋อ สงสารอย่าบูลลี่น้องเขาก็ซิล่าจะน่ารักมึงเรียกซะเป็นกิ้งกือเลยไอ้กิ้งกาเลยฮัลโหล
ทำให้กลายพันธุ์ จากในน้ำขึ้นมานะครับผม อันนี้คือจุดกำเนิดของก็อดซิลล่าที่เป็นก็อดซิลล่าภาคแรกนะ
<laughs> น้องจะน่ารัก
ส่วนก็อดซิลล่า หลังๆก็คือจุดกำเนิดคล้ายๆกันนะครับ ผลกระทบจากนิวเคลียร์เหมือนกันนะครับ แล้วก็ค่อยๆวิถ้าเป็นชินชินก็อดซิลล่าก็คือวิวัฒนาการนะครับผมไปเรื่อยๆจนกลายเป็นชินก็อดซิลล่าที่เราเห็นในโปสเตอร์นี้นะครับก็อดซิลล่าที่เป็น MonsterVerse จะบอกว่าก็อดซิลล่ามาจาก Hollow Earth นะครับผมก็อดซิลล่า Netflix นับไหมครับ นับครับนับครับนับครับวันนี้ผมใส่ไปแล้วนะ
สุภพงษ์เหรอเคนาเรียกคุณปอนว่ะ
ก็คือ ภาคนี้น่ะ Godzilla Earth ก็อดซิลล่าของจักรวาล MonsterVerse นะครับ หรือก็อดซิลล่าที่เป็นฮอลลีวูดทำเนี่ย จะบอกว่าก็อดซิลล่ามาจาก Hollow Earth นะครับผมมาจากอีกโลกนึงที่อยู่ใต้ใต้ใต้โลกของเรานะครับผม
เคเคชอบของฮอลลีวูดเว้ยก็ซิล่า
พวกสัตว์ประหลาดอะไรพวกนี้เนี่ยจะ
มันมันมันน่ารักมากเลย
ก็คือมาจากตรงนั้นหมด
แม่งพ่นไฟขึ้นฟ้าทีระเบิดระเบิดกันทั้งแคว้นอ่ะ
ส่วน Godzilla Earth ก็คือเป็นสิ่งมีชีวิตต่างดาวนะครับผม
<laughs> คำราม ก็ซิล่าระแบบระเบิดทีอะตึกตึกราบ้านช่องอะระเบิดหมดเลยครับทุกคน
เป็นเป็น เป็นสิ่งมีชีวิตอยู่ ที่อาศัยอยู่ต่างดาวไปเลยนะครับ
สัตว์สัตว์ทั้งคนของ
แต่ละภาคจุดกำเนิดจะไม่เหมือนกันนะส่วนซีล่าซีล่าเราไม่พูดถึงมันแล้วกัน
น้องน้องก็น้องก็อดซิลล่าคืออะไรเอ๊ะ คืออะไรไงนึกนึกว่ากิ้งก่าเฮ้ยอย่าไปว่าอย่าไปบูลลี่น้องอ่ะเออ
ทุกคนบูลลี่น้องทุกคนบูลลี่ <coughs> ทุกคนบูลลี่ซีล่าหมด
พูดพอพอพอดีเลยอย่าไปบูลลี่น้องเขาดี
แล้วก็ปัจจุบันที่เป็นอนิเมะที่เพิ่งฉายไปก็คือ Godzilla อ่าเป็น Sing Singular Point นะครับ สนุกเหมือนกันนะ สนุกเหมือนกัน ถึงตอนแรกๆอาจจะดูเขาเรียกอะไรนะ ดูไม่เข้าใจไม่เข้าใจหน่อยนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ตาม Godzilla แต่ขนาดคนที่ตาม Godzilla ดูตอนแรกๆก็ยังไม่เข้าใจ <laughs> ขนาดคนตาม Godzilla ดูตอนแรกก็ยังไม่เข้าใจ <laughs> ซีล่าบอกออกจากไข่ง่าย <laughs> ซีล่าก็คือก็ก็คือไดโนเสาร์ครับ <laughs> ซีล่าก็คือไดโนเสาร์ก็อดซิลล่าเมกากิลัสผมไม่รู้ว่าผมเคยดูหรือเปล่าผมขอ search แป๊บนึงนะเมกา
อืม
เมกากิลัส
นี่คือ feeling ของคนที่ไม่ไม่ได้ดูก็อดซิลล่านะครับ
ก็อดซิลล่า versus เมกากิลัส อืม
<laughs> ผมนี่ยิ้มเลยครับอุ้ยอย่าบูลลี่
ผมจำไม่ได้อ่ะ
น้องจะน่ารักอย่าไปเรียกน้องเขาว่ากิ้งก่าดิ
อันนี้มันคือก็อดซิลล่าเฮเซนี่ อันนี้มันคือก็อดซิลล่ามิลเลนเนียม
เดี๋ยวเดี๋ยว kayna น่าจะอยู่ไลฟ์คนนี้สักสักระยะเลยโอเคอยู่นะโอเคอยู่
ที่ที่ ถัดจากเฮเซ ผมลืมไปแล้วอ่ะ
เดี๋ยวตอนนี้แบตแบตสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ละเดี๋ยวเดี๋ยวแบตเต็มเมื่อไหร่เดี๋ยวค่อยไปเล่นเกมกันต่อ
เคยดูนะแต่ผมลืมลืมเนื้อเรื่องไปแล้วอ่ะ ด้วยความที่ว่ามัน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 เป็นยังไงนะ ผมลืม <laughs> ผมลืมผมลืมก็อดซิลล่าปะทะเมกา Singular Point มันไซไฟเกินไป ใช่ใช่ใช่ อ่า อันนี้ผมไม่เคยดูน่ะ ผมเคยดูแหละ แต่ผมจำไม่ได้ อันเนี้ย อันเนี้ยผมก็ไม่ ผม ผมจำไม่ได้ว่า ผม ผมอะเคย ผมจำหน้าสัตว์ประหลาดไอตัวไอไอ ไอนี่ได้อะ ชื่ออะไรนะ ไอ ตัวเนี้ย ผมจำจำหน้าบิโอเลนเต้ได้แต่ผมจำจำเนื้อเรื่องไม่ได้ว่าผม
ก็ซิล่าถือถือปืนน่ารักดีนะครับมีด้วยเหรอ มีด้วยเหรอใครใครก็ได้นี่กล้ากล้าพิมพ์ไปไปไปให้ไปไปในช่องแชทเขาหน่อยดีว่าก็ซิล่าถือปืนนี่น่ารักดีนะครับอ่ะ
ว่าผมเคยดูหรือเปล่า บิโอเลนเต้ ผม ผมเห็นหน้าผมเห็นหน้าแล้วผม
คิดไปพิมพ์นะเว้ย เดี๋ยวเคโดนโอตาคุกระทืบตายอ่ะ
ผมเก็ต แต่ผมจำเนื้อเรื่องไม่ได้ เพราะผม ผมน่าจะเคยดูแค่ฉากสู้กันมั้ง
กลับกลับมาแล้วครับได้ยินเพลงชาติด้วย อ่าใช่ใช่ใช่
เออ
นั่งดูก็ซิล่าด้วยตอนนี้ kayna
น่าจะเคยดูแค่ฉากสู้กัน
มันมันจะติดเหลืองไหม เพราะว่าที่บ้านเปิดเพลงชาติอ่ะไม่ใช่อะไรนะ
โอเคเพราะส่วนใหญ่อะ Facebook เด้ง เพราะถ้าเกิด ถ้าเกิดจำได้ตอนที่คุณ แล้วคุณมิเอลบอกกลับมาอีกทีแก้หมดแล้วเหรอ ใช่แก้หมดแล้ว ตอนที่คุณมิเอลบอก อ่า ได้รับเซลล์จากก็อดซิลล่าไปผม ผมยังนึกไม่ออกเลยเนี่ย เพราะผม ผมเคยดูแค่ฉากสู้กัน แต่ผมไม่เคยดูว่ามัน ว่าเนื้อเรื่องมันเป็นยังไง อันนี้ผม เพราะงั้นผมเอาไว้ข้างนอกแล้วกัน เพราะส่วนใหญ่ผมดูแต่เป็นก็อดซิลล่าที่เป็นโชวะอะฮะ พอที่มันมันขึ้นเป็นมิลเลนเนียมกับเฮเซแล้วผม ผม ผมจำไม่ได้น่ะ เดี๋ยวไลฟ์จบเร็วนะ เออ ชั่วโมงกว่าเองน่ะ ชั่วโมงกว่าเดี๋ยว ไปร้องเพลงแล้วกัน ปิดไลฟ์ไปเปิดไลฟ์ร้องเพลง
เฮ้ยร้องเพลงนี้เคต้องเตรียมคามุยนะเดี๋ยวบิน
<laughs>
เดี๋ยวรอเดี๋ยวเดี๋ยวรอฟัง
อันนี้ Godzilla versus Giga อา
เออรอ่ฟังครับ
ถ้าภาษา
เคบอกแล้วถ้าเอาร้องเพลงนะเราเตรียมคามุยกันก่อนนะ
อังกฤษจะเรียกว่าไกแกนมั้ง
เฮ้ยคุณอาคุณคุณอาเธอร์คุณอาเธอร์คุณอาเธอร์ไม่กล้าพิมพ์เหรอก็ซิล่าถือปืนน่ารักดีอะครับ
ไกกันไกแกนกิการไกแกน นะเป็นตัวนี้ ตัวนี้มัน
เหมือนเหมือนคนไร้ความรู้มานั่งมานั่งดูอะครับความมาดูมาดูคนที่เชี่ยวชาญอะ
ดีไซน์มันเท่มากเลย มีคิงกิโดร่ามาร่วมเป็นกระสอบทรายด้วย <laughs> มีคิงกิโดร่ามาร่วมเป็นกระสอบทรายด้วยนะ
<laughs> ประมาณนั้นประมาณนั้น
รู้สึกถ้าภาคนี้มัน มันต้อง เราต้อง search ยังไงนะก็อดซิลล่าโชวะ
อันอันนี้ไม่ใช่มีมเหรอวะไหนวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มีม
search เดี๋ยว search ให้ดู
อันเนี้ยว่าของไบโอมันเน้นการเมืองค่ะ อ่า สนุกตอนสู้กัน ไกอาเมมโมรี่เดี๋ยว <laughs> ไม่ไบไบโอลันเต้ผม ผมน่าจะไม่เคยดูหมายถึงหยุดเนี่ยพวกวันหยุดราชการเขาจะแบบมี
ก็ก็ซิล่า The the next level play ไหม
มีหนังมาฉายนะฮะ
ก็ก็ก็ซิล่า
ใช่ ไม่รู้ตอนนี้ยังมีอยู่หรือเปล่า
พ่นพ่นไฟได้ด้วยนะก็ซิล่าทุกคน
อ่า
เฟียวเฟียวไหม
ไอเนี่ย
ดูดูหนังอยู่เหรอครับคีนะกำลังดู
มันคือภาคไหนนะ
stream stream ของวีท่านหนึ่งอยู่ครับเขากำลังอธิบายเกี่ยวกับก็ซิล่าอยู่ครับเป็นเป็นเป็นไลฟ์หัวข้อเกี่ยวกับการจัดอันดับก็ซิล่าครับผม
ก็อดซิลล่า versus versus ไอ้นี่ปะ จำผมจำชื่อไม่ได้อ่ะ
ถ้าหากสนใจเนี่ยลองลองเข้าเนี่ยลองลองลอง
น่าจะน่าจะภาคน่าจะภาคที่เจอกับเจจากัวแหละ
ลองลองเข้ามาได้ครับเดี๋ยว kayna ปักหมุดไว้ก่อนดีกว่าคนดูแชทแชทแชทผีจะได้เลย
ไกอาเมมโมรี่ใช่ไรเดอร์คลิกลอยไป
เนี่ยkaynaดูแลคนนี้อยู่ กำลังเขากำลัง
เนี่ยก็อดซิลล่าภาคอื่นบอกว่าเนี่ยฉันมาเพื่อทำลาย
คุยเรื่องก็อตซิลล่าอยู่อะ แต่ที่รู้ว่าก็อตซิลล่าในมุมมองเคประมาณนี้ น่ารัก
มนุษยชาติ
ไม่เคจะเคอะชอบดูอีกอันนึงที่เป็นมีมอะ
<laughs> ก็อดซิลล่าโชว์วะ เออ
art art design ประมาณ art design ประมาณนี้เลย
ถีบตู ม
ก็อตซิลล่า art design ประมาณนี้เลยเว้ย
อ่ะนี่นี่อ่ะสู้กับเมกาโลดอนนี่ไงเนี่ยเจจากัวเนี่ยผมจำได้แล้ว
ที่เป็นแบบก็อตซิลล่าพุ่ง
เนี่ย เจจากัวแล้วก็ก็อดซิลล่าสไลด์ที
พ่นพ่นไฟขึ้นฟ้าพ่นพ่นน้ำอ่ะก็ เคจำไม่ได้วะ
จำไม่ได้แล้วก็อดซิลล่าบินได้มันชื่อของภาคไหน
น่ารักเห็นไหมก็อตซิลล่าบอกแล้วน่ารัก ถ้ามีตังค์เดี๋ยวให้มาม่าไปไปวาดเสื้อเสื้อเสื้อโค้ทก็อตซิลล่าก็ได้มาใส่
น่าจะน่าจะ ไก่แก่นปะไก่แก่น
<laughs> อยากได้อยากเนี่ยอยากได้เสื้ออยากได้เสื้อประมาณเนี้ยถ้าใส่ทุกคนถ้าเคนาใส่ทุกคนจะดูไหม
ไฟ
<laughs> ถ้าเคนาใส่ทุกคนจะดูไหมถ้าเคนาใส่ถ้าเคนาแบบมีมีตังอ่ะมีตังเหลือแบบมีมีให้มาม่าวาดเสื้อวาดเสื้อก็อตซิลล่าประมาณเนี้ย
เนี่ย เอ้ยไม่ใช่ไก่แก่นดิ ตอนสู้กับไอ
ทุกคนจะดูเคนาไหม โอเคหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ไอ ชื่ออะไรนะ
<laughs> โอเคนี่คือสนใจใช่ไหม
ไอตัวเนี้ย เฮโดราใช่ใช่ตอนสู้กับเฮโดราตอนบินตามเฮโดรา
<laughs> โมเดลเขาเขาแบบ สุดยอดดีนะขยับแบบ
เนี่ยแล้วก็อดซิลล่าก็คือใช้ atomic breath พุ่งพ่นให้ตัวเองพุ่ง
ไอ้นี้มากอ่ะอินสุดยอดเลย อืม
ก็อดซิลล่าถือปืนก็น่ารักเหมือนกันน่ะ
นี่มีคนกล้าเขียนแล้วเว้ย
มันมันน่าจะมีแบบที่เป็นที่เป็นยิปปะนี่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 ก็อดซิลล่า
<laughs> ก็ซิล่า
ก็อดซิลล่าพ่น atomic breath เพื่อฆ่าศัตรูไม่ก็อดซิลล่าพ่น atomic breath เพื่อบินได้ใช่
เนี่ยโคตรเจ๋งเลยดูดิก็ซิล่าบินได้ทุกคน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันบินได้ภาคเนี้ย
เชี่ยโคตรปั่นเลย
เนี่ยบินตามบินตามอะไรนะบินตามไอตัว เฮโดรา
เชี่ยโคตรปั่นอ่ะ
ภาคที่ชอบรู้สึกจะมีมีม
พ่นไฟเพื่อบินได้อะลองคิดเอาทุกคน
ก็อดซิลล่าถือปืนก็อดซิลล่าก็อดซิลล่า
ผมไม่เคยดูก็อตซิล่าแต่ผมแต่ผมเคยดูมาไรเดอร์นะ
ทำไม นายพ่น atomic breath
กี้คินะ
แบบนั้นได้ด้วยเหรอ
เราเป็นคนเดียวกันเว้ยคุณไททันเราเราเป็นคนเหมือนกันเว้ย
เทพเจ้าสายฟ้าของไม่ใช่นะบอก
ชอบชอบดูมาไรเดอร์มากเลยครับแต่ก็อตซิล่านี่ก็สกิลก็สภาพเคก็จะประมาณเนี้ย
อันนี้อันนี้จะเป็นเอ่อท่าเขาเรียกว่า
เวลาเคดูก็อตซิล่า feeling เคก็จะประมาณนี้เลยเว้ยคือแบบ
เชฟ อ่าชีเอชีเอท่าชีเอ
นิ่งไปเลยอะ ต้องมานั่งต้องมานั่งฟังผู้เชี่ยวชาญส spoil หรือแบบมานั่งเล่าให้ฟังว่าก็อตซิล่าเป็นยังไงอะไรประมาณนี้
ท่าชีเอเป็นท่าที่อยู่ใน อ่าอนิเมะ มังงะ
อุลตร้าแมนเหรออุลตร้าแมนก็อตซิล่าจำมันมันเคยมีด้วยเหรอ
อันนี้เนี่ย
ก็อตซิล่าหายไปแบบร้อยร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์มันมีเหรอวะอุลตร้าแมนก็อุลตร้าแมน versus ก็อตซิล่าเนี่ย
โอโชมัสึ อ่ะก็ไม่ได้
เคจะโชว์เคจะโชว์ความโง่ให้ทุกคนได้เห็นนะเว้ยเคจะไปถามเขาแบบสุดของจริงเลย
โอโชมั โอโชมัสึคุง อ่ะ
เคโชว์ความโง่ให้ทุกๆคนเห็นนะเว้ย
นี่เรื่องนี้นะครับ
นี่ครับไม่ทราบว่า
โอโชมัสึคุงที่เป็น
นี่ครับ ไม่ทราบ
อ่าตอน
ว่า
อ่า ป่ะมันชื่ออะไรนะเนี่ยนะมันคือตัวท่าของตัวละครเนี่ยฮะ ชีเอ
มันมันมีมันมีหรือเปล่าครับมัน
ชีเอ เวลาเวลาตัวละครตัวละครตัวเนี้ยตกใจ
มี หรือเปล่า ครับ
ผมก็จำชื่อไม่ได้แล้วน่ะไม่ได้ดูนานเหมือนกัน
อยู่บนเด็กกระโปรงอะตอนเนี้ยบอกเลยชีวิตเคลียร์
เวลาตัวละครเนี้ยตกใจเขาจะชอบโพสท่านี้เช
มีเหรอเนี่ยเดี๋ยวมานั่งฟังผู้เชี่ยวชาญผู้เชี่ยวชาญเล่ากันเดี๋ยวมานั่งฟังผู้เชี่ยวชาญเล่ากัน
แล้ว ด้วยด้วยความที่ว่า ไม่รู้ว่าทางพี่ครับไม่ทราบว่าอุลตร้าแมน versus ก็อดซิลล่ามันมีหรือเปล่าครับไม่ไม่มีนะไม่มีไม่มีครับ
เฮ้ยเนี่ยเห็นไหมทำไมเซียนบอกไม่มีวะ
คือถึงถึงจะเป็นค่ายเดียวกันก็เถอะ
ฮัลโหลคุณอาเธอร์เนี่ยเซียนเหนือเซียนผมบอกไม่มีอ่ะคุณคุณเอาข้อมูลมาจากไหน
หาทำใช่ เนี่ยครับมันคือเรื่องโอโชมัสึโอโชมัสึคุงฮะ
เซียนเหนือเซียนผมบอกไม่มีเนี่ยฮัลโหล คุณอาเธอร์ คุณคุณอาเธอร์จะแกงเคแล้วไหมเนี่ยเซียนเหนือเซียนเคบอกไม่มีนี่
คือ ถ้าปัจจุบันเนี่ยที่เพิ่งฉายไปจะเป็นโอโชมัสึซังนะครับถ้าภาค
เนี่ยเห็นไหมเซียนเหนือเซียนเคไม่มี
โอโชมัสึถ้าภาค
แบบนี้บอกแล้วยอมเคนะยอมโชว์โง่ให้คนดูได้รู้ว่าสรุปอุลตร้าแมน versus ก็อดซิลล่ามันมีหรือเปล่าสรุปไม่มีนะเว้ย
ตอนที่เป็นโชวะเนี่ยเขาเรียกว่าโอโชมัสึคุง นะครับ โอโชมัสึคุงแล้วก็ภาคของที่เพิ่งฉายไป
สรุปคือไม่มีนะ
ตอน
จำไว้เซียนเหนือเซียนทั้งหลาย
น่าจะ ห้าหกปีที่แล้วคือจะเป็น
<laughs> บอกเลยเวลาเราไม่รู้อะไรเราต้องมาถามเซียนเหนือเซียนนะครับ
โอโชมัสึซัง นะครับแล้วก็ปัจจุบันทำประกาศทำ
เท่าเท่าเท่าที่ไปหาดู
live action แล้วนะครับ
มันมันคือก็อดซิลล่าก็อดซิลล่ามี
นี่ครับก็คือท่าเช่ท่านี้ทำมืออย่างนี้นะ
มี มี มีอะไรวะแพงคอเหรอแพ็คคอคืออะไรวะ
เช่ก็อดซิลล่าก็เลยเช่ด้วยคน
ลองหา YouTube ดูเฮ้ยเคเชื่อ
แล้วก็แบบ
เซียนเหนือเซียนเคไม่เชื่อเคไม่เชื่อใจคุณอาเธอร์แล้ว
the fuck
เคบอกเลยเรื่องก็อดซิลล่าเคเชื่อใจคนนี้ดีกว่า
เอ๊ะ ก็อดซิลล่าทำไมไปชี้เออย่างนั้นล่ะนายเป็นสัตว์ประหลาดไม่ใช่เหรอ
ไม่เนี่ยไม่เชื่อถ้าถ้าถ้าจ๋าจ๋าให้เคนะเชื่อไปไปเถียงเซียนเหนือเซียนคนนี้ให้ได้อะชนะคนนี้ได้นะเดี๋ยวเคนะเดี๋ยวเคนะจะ search search หาเลยอุลตร้าแมน
อ่าเพราะฉะนั้นภาคนี้ ความ ความ ความมัน
versus ก็อดซิลล่า
มีน้อยแต่ความมีมเต็มร้อยนะครับภาคนี้บีไป
เยเท่สโลแกนโคตรเดือดเลย โคตรเดือดอะ
อันนี้ภาคภาคภาคนี้ก็คือที่อ่าอันนี้ภาคนี้ภาคนี้ไอ้ไกกันไกกันมันเท่มากๆเลย
เบนเทน versus ก็อดซิลล่า
ก็ให้เอ
มันมีด้วยเหรอ
โอเค สองภาคนี้ไม่เคยดู
มันมีด้วยเหรอครับเบนเทน
ภาคนี้เอบิระ
versus ก็อดซิลล่า
เอบิระ
แปลงร่างเป็นวอลบิ๊กแล้วก็แบบไปนั่งต่อยกับก็อดซิลล่าเนี่ยนะ
เอบิระไม่ ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นี่จะเป็นของ
อาจอาจจะอยู่ในเครื่องอุลตร้าแมนแล้ว
อ่า
แล้วแล้วเขาก็แบบ ไม่ได้ดูเปล่าเฮ้ยเนี่ยไปเถียงเซียนเหนือเซียนเคให้ชนะเดี๋ยวเคเชื่อเลย
ซิล่า มอสตรา
ไปเถียงไปเถียงเซียนเซียนเหนือเซียนเคให้ชนะ
รา
ถ้าถ้าเถียงคนนี้ชนะเดี๋ยวเคเคจะเชื่อคุณในท่านเลยเว้ย
ราน่าจะภาคนี้ปะ
เคจะเชื่อคุณในท่านเลยเว้ยถ้าเถียงชนะคนนี้ได้อะ
อ่าภาคนี้ภาคนี้
คนนี้บอกไม่มีเคก็บอกไม่มีเหมือนกันนะเอาดิ
นี้ลิสต์คร่าวๆนะ
เคอะเคยดูอยู่นะเว้ยเรื่องเราก็อดซิลล่าแต่ว่าไม่ใช่ดูหนังแบบนี้นะมานั่งฟังเขา
ทั้งหมด
spoil แบบนี้แหละ
ก็อดซิลล่าภาคไหนน่ารักที่สุดครับภาคไหนน่ารักที่สุดใช่ไหมหมายถึงว่าชุดชุดชุดยางใช่ไหมครับ ถ้าชุดยางสำหรับผมน่ารักที่สุดจะเป็นอ่าก็อดซิลล่า
เคชอบของฮอลลีวูดอะ เคชอบของภาคฮอลลีวูดถ้าเป็นแบบก็อดซิลล่าตัวไหนแบบน่ารักสุดอะตัวเนี้ยน่ารักสุด
ก็อดซิลล่าสอง ก็อดซิลล่า ที่จะเป็นโชวะ
มันทำให้เครู้จักมีมเลยเว้ย
โชวะช่วง อ่าเดี๋ยวนะ
มันแบบ เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า จะมีจะมีสองชุดนะครับ
มันแบบจะพ่นไฟขึ้นฟ้าภาพของฮอลลีวูดอะโคตรเท่เคบอกเลย
มันจะเป็นโชวะทั้งสองอันเลยที่ที่ชุดน่ารัก น่าจะมีนี่ เฮโดรา แล้วก็ น่าจะเป็นอ่าคิงคองมั้งก็เป็นคิงคอง
ไอ้ภาคคองอะเคไม่เคยดูเคไม่เคยดูเคไม่เคยดูไม่เคยฟัง spoil
เราเรา search ดูดีกว่า เขาจะได้
นี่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 อันนี้แหละ
เราจะได้เห็นภาพกอ
แล้ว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 แบบไปทำเป็นมีมอ่ะ
กอ ซิลล่า
เนี่ย อันเนี้ยโคตรสุดอ่ะเคบอกเลยของฮอลลีวูดอ่ะ
อ่ะ
อันเนี้ย
โอ้ภาพเล็กจัง
เนี่ยเคชอบ โคตรเท่อะ
อ่า
เคจำได้ว่าเคอะเคยตามช่วงนั้นอ่ะก็อตซิล่ามันฮิตมาก
อันนี้
มันมีคนทำ Photoshop อันนี้เลยเว้ย คือแบบเป็น art artist design อ่ะ ดีไซน์ในรูปแบบที่แบบ
อ่ะ
ดุดันกว่านี้อะ
ก็อดซิลล่าภาคแรก อันนี้
ใช่อยากเห็นก็อตซิล่าเมืองไทยครับ เอ้ยลองถามดิ ลองถามดิ อยากเห็นก็พี่คิดว่าประเทศไทยจะมีโอกาสทำก็อตซิล่าไหมครับพวกผมอยากเห็นก็อตซิล่าเมืองไทยมากเลยครับ
ก็อดซิลล่าช่วงช่วงโชวะจะเป็นตาตาโตๆฮะตาน้องจะน่ารักน่ารัก
เออลองพิมพ์ดิ ลองพิมพ์แค่นั้นลองพิมพ์มาหนึ่ง พี่ครับ
แป๊บนึงนะผมหาก็อดซิลล่าที่มัน
พี่คิด
ภาพใหญ่ๆ
ว่า
ให้ดูก่อน
เราจะ
อ่า นี่มันภาพเล็กนะ
มี โอ
อ๋อก็อดซิลล่า
กาสได้เห็น
จะเป็นเวอร์ชัน อ่านี่ก็อดซิลล่า อันนี้จะเป็นก็อดซิลล่าภาคแรกนะครับ
พี่ครับพี่ครับ พี่คิดว่าเราจะมีโอกาสได้เห็น
ภาคที่ว่า ยังเป็นขาวดำอยู่ ยังเป็นช่วงนั้นยังเป็นฟิล์มขาวดำอยู่ แล้วก็ในเรื่องที่จะเอ่อ
ก็อตซิล่า
เน้น dark dark หน่อยนะครับ
เมืองไทยไหมครับ
ก็อดซิลล่าแรกนะ
เมืองไทยไหมครับ
<coughs> ก็ อันนี้ซิล่าเอาช่างมันแล้วกันซิล่าจูเนียร์
ผมผมอยากรู้เฉยๆนะครับ ผม ไม่อยากไม่อยากเขียนว่า kayna อยากรู้เฉยๆ กลัวเขาแบบไปนั่งส่องในทวิตเตอร์เดี๋ยวบันเทิง เดี๋ยวเขารู้ว่าใคร
อ่า เอ๊ะ มันไม่ใช่อันนี้สิ ไม่ต้องไปดู Evolution เหรอ
ผมอยากรู้เฉยๆนะครับ
อ่า มันไม่มีน่ะ มันไม่มีรูปให้ดูอะครับ ไม่มีรูปให้ดูน่ะ
ก็อตซิล่าเมืองไทยนั่นเนี่ยสโลแกนเนี่ย
อยากจะเอาให้ดูอยู่นะ มันจะมีก็อดซิลล่าที่ว่าเป็นตาโตๆน่ารักมากๆเลยเนี่ย
ไม่ไม่ออกไม่ออกเลยของไทยอ่ะ <laughs> สู้ๆนะครับพี่
น่าจะ
เขียนไปแล้วเขียนไปแล้ว
มีแถว
เขียนไปแล้วเขียนไปแล้วไม่ได้กวนตีนเขานะเว้ย
อ่า ซูมไม่ได้เนี่ยครับ
เป็นการแบบ ขอความคิดเห็นจากเขาหน่อยเว้ยว่าเราจะมีโอกาสได้เห็นก็อตซิล่าเมืองไทยหรือเปล่า
เนี่ยตาน้องน่ารักมากเลย พี่ครับคิดว่ามันกายได้เห็นก็อดซิลล่าเมืองไทยไหมครับ ผมอยากรู้ก็อดซิลล่าเมืองไทยเหรอ ก็อดซิลล่าเมืองไทยเหรอ
เสียเดี๋ยวเสียกูถึงขั้นฮือเลยนะเว้ย
ก็อดซิลล่าเมืองไทยเหรอ มันจะมาจริงๆเหรอ ถ้ามาผมว่าไม่ ที่ไทยน่าจะ เขาเรียกอะไรตั้ง
เฮียเซียนเดี๋ยวเซียนกูพูดได้โคตรสัตว์สุด
ทำอะไรกับก็อดซิลล่าได้ พังเอือ
ชิบหายเลยเซียนเดี๋ยวเซียนกูพูดได้โคตรสุดเลย
เอือ ตายก็แบบชิน
พี่พี่เป็นโคตรไอดอลเลยครับ
ไอดอลไอดอล
ชินด้าคือไดโนเสาร์ชินด้าคือ
พี่เป็นโคตรสุดเลยว่ะ
อ่าก็อดซิลล่าชินใช่ไหมชินก็อดซิลล่าใช่ไหม
วันละวาจารย์แม่งเห็นข้อความหนึ่งก็ฮือเลยนะเว้ย
ใช่ป่ะฮะใช่ป่ะคนนี้ แล้วก็อ่าก็อดซิลล่าที่เป็นเฮเซช่วงสุดท้ายนะครับ
เฮียโคตรปั่นเลยเฮียเซียนกู นั่งคุยมาอย่างดีเจอคำถามเค
ถึงอ่า Final War รู้สึกก็อดซิลล่าสองพันจะถึงก็อดซิลล่า
น่าไปถึงกับฮือเลยอ่ะ
Final War จะเป็นหน้าเรียวๆนะครับ หน้าเรียวๆ ดู
โคตรปั่นอ่ะ
อ่าตัวหุ่น จะดู
แม่งยังบอกฮึเลยอ่ะ
เฮเซแล้วนะ
ยี่ชอบอ่ะฮึเลยอ่ะพออ่านคอมเมนต์เสร็จอ่ะ
นี่ อันนี้ตอนภาคสุดท้ายที่สู้กับคอยล่านะครับ
ทำอะไรอยู่ครับกำลังนั่งฟัง VTuber เล่าเรื่องเกี่ยวกับก็อตซิลล่าอยู่ครับคุณบูม
อันนี้จะเป็นซีล่านะครับ ก็คือก็อดซิลล่าที่เป็น
เสียดายคุณบูมไม่ได้มาฟังตอนแรกๆอ่ะ
อ่า
นั่งถามเขาไปเยอะมาก
เนี่ย
แม่งเจอคำถามนี้ไปแม่งฮึเลย
เนี่ยมันอ่ะ นี่ก็จะเป็น อ่าก็อดซิลล่าที่เป็น
kayna ไม่เคยดูก็อตซิลล่านะทุกคน
ช่วง
อย่าหวังสาระจากเคเยอะแต่เคแต่เคชอบก็อตซิลล่านะเว้ย
เอ่อมิลเลนเนียมนะครับน่าจะยาวๆนะฮะ ถ้าเทียบถ้าเทียบของเฮเซ
ไอตัวที่เป็นเป็นของฮอลลีวูดอ่ะ
เฮเซกับมิลเลนเนียม
เพราะว่าเคทันช่วงโฆษณากับ trailer เขา
มิลเลนเนียมจะหน้ายาวกว่านะ
แล้วเพื่อนเคมันเบียวก็อตซิลล่าหลายคนมันก็เลยแบบ
นี่คือเฮเซน่าจะสั้นๆหน่อย
ได้เจอแบบซีนดีๆ
แต่จะเห็นกล้ามเนื้อเห็น
อะไรประมาณเนี้ยเคบอกเลยฮอลลีวูดทำงานดีมากเคชมเลย
อ่าเขี้ยว ฟันอะไรชัดเจนกว่าก็อดซิลล่า
แล้วแบบมันมีมีมตอนนั้นที่แบบเขาไปนั่งตัดเสียงแบบ
โนล่าเอฟ
อะไรประมาณเนี้ยเวลามันมันพ่นมันพ่นไฟอะไรมันมันแบบพ่นไฟขึ้นฟ้าประมาณนี้
ล่าเอฟ
มีมพี่เสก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 ยังยังมีมีมนี้ได้อะเคพูดเลย
มันคืออะไรอ่ะ
editor เรามันโคตรเก่งอะ จาก
หนึ่ง
จากที่หาข้อมูลมานะครับ มันมีจริงๆนะครับ ระหว่างอุลตร้าแมนปะทะกับจีจีโนล่าแล้วแล้วแล้วจีโนล่ามันใส่ชุด
ไม่นะ no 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 no
ก็อตซิล่าก็อตซิล่าที่มีผีเสื้อผีเสื้อแผงคอ
โอเคโอเคกลับมาแล้วกลับมา
คุณไททันไม่พูดเยอะเจ็บคอ
ทำไมผมไม่รู้ตัวนี้อ่ะ
มึงไปเถียงให้ชนะเซนเหนือเซนคนนี้ก่อน มึงชนะ ถ้าคุณไททันชนะชนะคนนี้ได้นะ เอาเอาเออเดี๋ยวเคเดี๋ยวเคอาจจะเชื่อก็ได้นะเว้ย คือแบบว่าถ้าชนะถ้าแบบสามารถเถียงเถียงคนนี้ได้อะคุณไททันเออเคเชื่อเลย
ที่มันไม่ได้เด่นมากในในหนัง ด้วย
ไปถามเซียนเหนือไปถ้าแบบคุยกับเซียนเหนือเซลคนนี้แล้วแบบเขาบอกว่ามันเป็นความจริงอ่ะ
รู้ว่า และไอ้คือตัวไหนนะ
เคจะเชื่อเลยเว้ย
ของ
เสียงพี่หล่อจังเลยครับขอบคุณครับ
ฮอลลีวูดตอนแรกใช่ไหมฮะ ใช่ใช่ใช่ได้รับได้รับอ่าได้รับแรงบันดาลใจมาจากไดโนเสาร์เพราะว่า
มันมันไม่ใช่ก็อตซิลล่าแต่มันคือชุดก็อตซิลล่าที่มีผีผีเสื้อแผงคอ
เพราะว่า อ่า
เคไม่เชื่อ
เขาเรียกว่าอะไรนะ
ไม่เชื่อเคไม่เชื่อไปไปคุยกับเซียนเหนือเซเคให้ชนะก่อนแล้วแล้วเคน่าจะเชื่อ
ตอนนั้น ทาง ผู้กำกับทางผู้กำกับเนี่ยเขาเขาอยากให้
ถ้าถ้าคุยชนะคนนี้ได้เคจะเชื่อเว้ย ว่าว่าข้อมูลที่คุณนายท่านไปหามา
ก็อดซิลล่าเนี่ยมันดู
มันดูมีความน่าเชื่อถืออะ
เรียวดูแบบมีความ
เคบอกเลยว่าถ้าถ้าหากมันแบบถ้าหากแบบคนที่เอามาคนที่มาคุยเรื่องก็อตซิลล่ากับ
มันไม่ได้ดูมีความเป็นการ์ตูนที่เป็นแบบ อ่ามาจากระเบิดนิวเคลียร์อะไรแบบนั้นนะฮะมันอยากเขาอยากให้
kayna มีความมีความเชี่ยวชาญในระยะยาวเหมือนคนคนนี้เคจะเชื่อนะแต่ถ้าไอคนที่มันเบียวเบียวเบียวมาสไรเดอร์มากกว่า kayna
อ่าก็อดซิลล่าเนี่ยมันดูที่จะเป็นแบบ สัตว์ประหลาดทั่วไป
หรือหรือแบบอุลตร้าแมนอะไรประมาณเนี้ยเราว่าเราเราควรไปคุยเรื่องอุลตร้าแมนกันน่าจะดีกว่านะครับ
แบบไม่เชิงไม่เชิงสัตว์ประหลาดทั่วไปมันแบบ อ่า base จากความเป็นจริงนะครับ วิ่งไวอะไรพวกนั้นคล่องตัวเหมือน raptor
ยี่สิบสี่ละยี่สิบสี่เออ
เพราะฉะนั้น
ลืมดู
อ่ามันก็เลย
แบตเก้าหกไป เดี๋ยวเราเราไปเล่นเกมกันดีกว่า เดี๋ยวเราเรา
หลาย ๆคนก็เลยไม่อยากเรียกว่าก็อดซิลล่าด้วยความว่ามันไม่มีความน่าเกรงขามมันไม่มีความน่ากลัวอะไร
ไปทุกคนทุกคนเราบอกลาเขาหน่อยไปเดี๋ยวเราต้องไปตีป้อมกันต่อละ เดี๋ยวผมไปก่อนนะครับพี่ดีใจดีใจที่ได้เจอนะครับ สาระเยอะมากเลยวันนี้